สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการเช็คดวงสำหรับชาวมีนในช่วง เดือน สิงหาคมปี 66 นะคะ โดยคลิปนี้นะคะจะไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ จะไปเน้นในเรื่องของ การงานการเงินนะคะ อาจจะมีเรื่องโชคลาภสุขภาพเล็กๆน้อยๆที่ไพ่ขึ้นมานะคะ ก็ เดี๋ยวเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลานะคะ ก่อนเข้าไปฟังกดไลค์นะคะ กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะคะ พื้นดวงของคุณนะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ ให้ไพ่มาช่วยบอกกันนะ ในช่วงเดือนสิงหาที่จะถึงนี้นะคะ ชาวมีนช่วงนี้นะคะ มันจะมีเรื่องให้คุณรู้สึกแบบ มันตึงๆอะนะคะ มันจะเหมือนคุณจะมีทิฐิกับคนได้ง่ายช่วงนี้แนะนำว่า ไม่ให้คุณใจร้อนเลยนะคะ ถ้าคุณใจร้อนเมื่อไหร่อะคุณจะไม่มีแบบความสุขกับการทำงานเลย จริงๆดวงคุณนะการงานของคุณเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไปได้อย่างเรื่อยๆนะ มันค่อนข้างมั่นคงระดับหนึ่งเลยนะ แต่มันจะไปอย่างแบบอาจจะช้าๆ อาจจะเกิดปัญหาเกิดอุปสรรคกับชาวมีนบ้าง นะคะ ชาวมีนช่วงนี้ก็ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการใช้คำพูดนิดนึงเนาะ เพราะว่าช่วงนี้การใช้คำพูดของคุณอะ มันโอ้ใบสุดท้ายเป็น The Sun เลยนะคะ ชาวกลุ่มเอ้ยขอโทษค่ะ ใบสุดท้ายเป็น The Sun เลยนะคะ ชาวมีน นะคะ เดือนสิงหาคมนี้ ชาวมีน บางคนอาจกำลังจะจบกับอะไรบางอย่างที่มันอาจจะเป็นการจบเพื่อมีการเริ่มต้นใหม่ วันนี้คุณกำลังลังเลใจว่า คุณจะไปทางไหนดีบางคนกำลังมีทางเลือกกับชีวิตอยู่นะคะกำลังมีช้อยให้กับชีวิตว่าฉันจะเลือกเดินไปทางไหนดี จริงๆแล้วอะคุณอาจจะไม่ได้แบบ คุณอาจจะรู้สึกว่าคือบางคนอะ มันจะมีเรื่องให้คุณรู้สึกแบบ มันเหนื่อยอะกับเรื่องงานมันค่อนข้างที่จะเครียดกับเรื่องงานหรือ มันอาจจะรู้สึกทำงานแล้วมันไม่ค่อยแบบมีความสุขอะแต่ว่าคุณอะอาจจะได้ไปทำงานที่อาจจะต้องไปเกี่ยวข้องหรือการมีการแนะนำจากเพื่อนหรือจากมิตรภาพหรือจากคนรักที่ช่วงเนี้ยเขากำลัง เหมือน มีการที่มีคนจะเข้ามาแนะนำหรือชักชวนอะไรให้คุณเป็นการชักชวนที่ดีค่อนข้างดีนะ แล้วชาวมีช่วงนี้กำลังแอบหวังอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคหรือเปล่านะคะขึ้นมาชัดเลยนะคะชาวมีนในเรื่องของ การเสี่ยงโชคชาวมีนนะคะจะต้องแยกอย่างนี้ชาวมีนที่ช่วงเนี้ยประพฤติปฏิบัติในเรื่องของการทำบุญอะไรต่างๆเนี่ยมาตลอดสวดมนต์ตลอดคุณมีโอกาสนะคุณมีโอกาสจะมีโชคมีลาภนะก็แนะนำให้เสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆเนาะอย่าเสี่ยงเยอะแล้วก็ช่วงเนี้ยดวงอะ แนะนำเลยนะมันกำลังมีเรื่องของเคราะห์ที่มันเข้ามามันจะติดติดขัดขัดบ้างนิดหน่อยเนาะช่วงเนี้ยก็ต้องปลงอะค่ะอย่าใจร้อนอย่าแบบว่าเอาสถานการณ์เก็บมาเครียดไม่งั้นคุณจะไม่มีความสุขแล้วคุณก็ต้องมีเรื่องของการขัดแย้งกับคนนะโดยเฉพาะขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นได้นะในช่วงสิงหาคมนี้นะคะแนะนำว่าช่วงนี้ไม่ควรคุยกันอะไรกับใครเยอะนะคะก็คุยเรื่องเท่าที่มันจำเป็นก็พอแล้วเนาะชาวมีนนะคะจริงๆแล้วว่าคุณกำลังเกิดความสำเร็จกับสิ่งที่คุณ กำลังตัดสินใจนะคุณต้องเลือกให้มันถูกทางเดี๋ยวเราจะเข้าไปแบบ ไปดูให้มันชัดขึ้นเลยนะว่าไอ้เรื่องการงานเนี่ย มันจะไปยังไงดีนะมันจะโอเคมันจะราบรื่นมันจะสำเร็จไหมนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ก็ จริงๆแล้วอะคือมันเครียดแหละ มันเครียดแหละแต่สุดท้ายแล้วอะ ใครที่คุณเกิดมีการที่เขาขัดคุณแล้วคุณรู้สึกแบบเอาเรื่องงานเก็บมาเครียดหรือคุณเครียดกับเรื่องคนในที่ทำงานหรือเครียดกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทำงานหรืออะไรต่างๆที่มันทำให้คุณรู้สึกเอาเก็บมาเครียดในช่วงเนี้ย จริงๆแล้วผู้หลักผู้ใหญ่อะที่คุณเพิ่งมีปัญหาหรือคนที่เขาเคยช่วยเหลือคุณไปแล้วแบบคุณเกิดการขัดแย้งกับเขาอะแล้วสุดท้ายอะเนี่ยเดี๋ยวมันก็มีการกลับมาดีกันกลับมาคุยดีกันหรือใครที่ไม่ได้มีปัญหากับใครช่วงนี้ก็ต้องระวังนะคะระวังมีปัญหากับผู้ใหญ่ในที่ทำงานเนาะแล้วก็อีกเรื่องนึงเลยชาวมีนที่ทำเกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจนะคะช่วงนี้ก็แนะนำว่า ไม่ควรที่จะทำอะไรในช่วงนี้นะคะยังไม่เห็นผลกำไรหรือยังไม่เห็นรายได้การตอบแทนที่มันแบบว่าเป็นกำไรเด่นๆให้กับคุณนะก็คือให้แพลนไปก่อนแล้วก็การใช้เดี๋ยวคุณจะได้การใช้โซเชียลในเรื่องของการงานนะบางคนอาจจะมีเรื่องของการทำโซเชียลอะไรบางอย่างเกิดขึ้นกับเรื่องของการงานแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ก็ขึ้นมาช่วยเหลือดีบางคนที่ไม่มีปัญหาอะไรนะคะช่วงนี้ก็อย่าเครียดถ้าคุณเครียดคุณจะมอง สิ่งต่างๆอ่ะเป็นแง่ลบพอคุณผู้ใหญ่มองเป็นแง่ลบปุ๊บเนี่ย คนเก่งคนเดิมที่คนที่เขามองคุณออกลงมา มองคุณมาเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าอ๋อ พอคุณเครียดเนี่ย คุณก็ดูเป็นคนแบบซีเรียสทำอะไรแบบว่าอาจจะคนก็อาจจะรู้สึกแบบไม่กล้าเข้าหาคุณก็ได้นะในช่วงนี้ก็จะประมาณนี้เลยในเรื่องของการงานนะคะก็อย่าไปเครียดนะคะเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นเดี๋ยวสถานการณ์ก็กลับมาดีขึ้นนะคะช่วงนี้ไม่ควรเลยนะคะไม่ควรที่จะมีการขัดแย้งกับใครก็ตามไม่ควรนะคะจริงๆคุณกำลังไปได้ดีเลยกับเรื่องงานนะคะ ต่อไปเลยค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันบ้างแล้วก็เงินการเงินการ เรื่องของโชคลาภเรื่องของอะไรต่างๆอะไรพวกนี้เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะว่า จะยังไงเนาะการเงินที่ชาวมีนกำลังหวังไว้เนี่ย มันจะเป็นยังไงช่วงเดือนสิงหานี้นะคะ การเงินก็โอเคมีการตอกเหรียญหาเงินซื้อหลักทรัพย์ซื้อที่ดินบางคน แล้วก็บางคนก็อาจจะต้องเสียเงินกับบุตรบริวารเนาะช่วงนี้ไม่มีอะไรมากเนาะแล้วก็มีโชคลาภขึ้นมาจริงๆนะคะนะใบเนี้ยนะคะเป็นไพ่ของโชคลาภเนาะเป็นไพ่ของแบบอาจจะมีโชคลาภจากสายมูคนที่เป็นสายมูในช่วงเนี้ยโชคลาภขึ้นมาเด่นเลยเนาะขึ้นมาชัดมากนะคะแนะนำว่า ให้ซื้อ ให้ซื้อหรือให้เสี่ยงโชคกับผู้หญิง นะคะจะดีมากนะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็ ดวงอ่ะการเงินอ่ะมันก็แบบ ขึ้นขึ้นลงลงเนาะมันเป็นสภาวะที่ก็ทำให้คุณเครียดเหมือนกันเนาะบทมันจะดีมันก็ดีบทมันจะแย่มันก็แย่เลยเนาะแล้วมันก็จะมีเรื่องของ การที่คุณอาจจะต้องหมุนเงินจำนวนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้บางทีอ่ะคุณต้องแบบว่า ต้องหาเพิ่มเพื่อให้มันหมุนไปต่อได้จริงๆช่วงเนี้ยหมุนเงินเยอะนะชาวมีก็ save save นะคะประหยัดประหยัดเงินบ้างเนาะอาจจะมีเรื่องของโชคลาภอะไรก็ได้นะที่เข้ามาให้คุณแบบ ที่เข้ามาให้คุณแบบว่ามีเงินเอาไปใช้ไปหมุนก็ได้นะคะการเงินก็จะประมาณนี้เนาะจริงๆอ่ะคนที่แบบว่า เป็นคนที่แบบเป็นสายมูหรืออยากคิดจะมูอะไรช่วงนี้ไปขอได้เลยไปขอโชคขอลาภจากพระจากอะไรได้เลยนะในช่วงนี้นะคะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะไปเข้าดูว่า ไพ่นะคะอยากจะบอกอะไรกับชาวมีนนะคะ อันนี้ขึ้นมาแล้วอันนี้แอบตกมานะคะก็ขอทำนายเลยแล้วกันว่าอยากให้เก็บตังค์เนาะแสดงว่าชาวมีช่วงนี้ต้องเก็บเงินบ้างนะแล้วก็มีโอกาสจะรวยขึ้นนะจากการเก็บเงินค่อยๆเก็บเล็กเข้าสมน้อยไปนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณนะคะ อ่ะชาวมีนนี่ ขึ้นโชคลาภอีกแล้วนะคะโหชอบเหมือนสิ่งที่คุณแบบหวังไว้เลยอะวันเนี้ยคุณฟังมาจนจบคุณรู้สึกดีนะเนี่ยแบบเอ้ยจะมีโชคลาภเนี่ย อาจจะเป็นโชคลาภที่มันแบบ อ่ะโชคลาภใต้ดิน โชคลาภที่มันแบบไม่ได้เป็นโชคลาภลอตเตอรี่เนาะเป็นโชคลาภแบบการเล่นที่แบบว่าอ่ะอาจจะต้องเล่นใต้ดินหน่อย แล้วก็ Hangman ก็ขึ้นมานะ Hangman อาจจะเป็นเรื่องของ คุณอาจจะต้องไปใช้เลขใหม่ๆเป็นตัวเลขใหม่ๆเลยนะคะเป็นเลขที่คุณไม่ได้เล่นประจำอะลองไปเล่นดูบางคนน่ะเล่นเลขเกี่ยวกับคนมีอำนาจในครอบครัวได้นะใครที่แบบคนแบบว่ารู้สึกมีอำนาจที่สุดในครอบครัวคุณอะไรเงี้ย เป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับ เป็นเลขเกี่ยวกับนักการเมืองเป็นเลขเกี่ยวกับสถาบันเป็นเลขเกี่ยวกับ อะไรต่างๆที่แบบว่าคุณลองไปจดคุณลองไปแบบว่าเอาเรื่องพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องหรือคุณลองเล่นลอตเตอรี่ที่เกี่ยวข้องกับ dark dark อะหรือคนที่เขาแบบ ที่คุณรู้สึกว่าคนเนี้ยเขาดูแรงอะคุณลองไปเล่นกับ อ่ะมันจะเป็นระบบเกี่ยวกับข้องกับ อันนี้คือการแบบการทายเนาะคือแบบว่าเราแบบอัน The Emperor ต้องอธิบายก่อน The Emperor เนี่ยมันจะเป็นเหมือนคนมีอำนาจนักการเมืองคนที่เขาแบบค่อนข้างแบบว่าอาจจะเป็นแบบสถาบันหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณลองไปเล่นเลขเขาเนาะคนที่เขาจะดูแบบ ดูมีทรงมีอำนาจอะนะ ในตอนนี้เลยในตอนนี้ในเรื่องของการเมืองตอนนี้เลยที่คุณ ได้ฟังคลิปมาเนาะหรืออาจจะเป็นเลขของคนที่แบบกำลังมีกระแสเกี่ยวกับการเมืองในตอนนี้ก็ได้ คุณลองไปเล่นดูนะ อันนี้ก็เป็นแบบเป็น trick เนาะแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเลขที่คุณไม่เคยเล่นเลยอ่ะคุณลองไปเล่นดูอย่าเล่นเลขซ้ำๆเนาะมันอาจจะยังแบบไม่ได้เป็นโชคจากเลขที่เป็นเลขของตัวคุณเองอะนะคะ ลองแบบว่าไปแบบว่าจดเลขใหม่ ๆ ดูนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ไพ่นะคะอยากจะบอกกับคุณนะคะ ก็วันนี้นะคะ ชาวมีนก็น่าจะได้รับอะไรบางอย่างไปค่อนข้างเยอะแล้วล่ะเนาะสำหรับใครนะคะที่ฟังจนจบคลิปนะคะ มีข่าวดีค่ะ จะมีการจัดกิจกรรมนะคะสำหรับ ชาวมีนที่ฟังจนจบคลิปนี้ พิมพ์คำว่า น้อมรับคำทำนาย ตามด้วยเลข 99 นะคะ คุณนะคะจะได้รับสิทธิ์ในการดูดวงฟรี 1 ชั่วโมงกับแฮมนะคะ โดยเป็นการโทรคุยนะคะ ก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าอ่ะฉันไม่อยากแบบว่ารอสุ่มในวันที่ 15 ในวันที่ 15 จะเป็นการแจ้งนะคะ ว่าใครได้เป็นผู้โชคดีสำหรับใครนะคะ ที่ไม่อยากรอสุ่มเนาะ ก็ให้ สามารถมานัดคิวดูดวงส่วนตัวกับแฮมได้นะคะ ก็ยังรับคิวดูดวงส่วนตัวเรื่อยๆนะคะ จะรับเป็นช่วงๆนะคะ ใครที่แบบว่าอยากจะดูดวงกับแฮมสักครั้งเนาะก็สามารถทักเข้ามาที่ไลน์นะคะ @onlytarot26 ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของแฮมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ